ไหมออมเสียวไหม
อย่างใจ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เก่งไปหาพี่แน่พี่ระวังไว้
ใจ มาดิมาดิ
คนพูดในเกมไม่ได้
My God
เนาะหนูชุบได้ปะ
ชุบได้นะชุบจากในข้างในอ่ะใช่
พี่ไม่มีนี่มา ได้ อืมเมื่อกี้อุตส่าห์เฉิดฉายเก็บได้สี่ตัว นะพี่ไปดิพี่วินใจ
ข้างบนมีอีกนะระวังตีเขาตีเขาตีเขา
เออใช่หินสแต็ก
บังเกอร์แล้วบังเกอร์แล้ว
เออ
ยิงไว้เลยยิงไว้เลย
โดนดิโดนดิโดนแฟดดิ
เอ้ยระวังนะระวังนะ
เอ้ย
ระวังนะ
เอาดิเอาดิเอาดิพี่ลงมาไอ้นี่แล้วพี่ลงบังเกอร์พี่ลงนี้พี่เอาไอ้แซมอ่ะพี่หลอดอ่ะพี่หลอด
เติมแกไปแล้ว
โอ้ยตายหมด
เพื่อนแกไปแล้วงั้น
อืม
แกท้าทายว่ะแกท้าทายว่ะ
แกพูดว่าอะไรแกพูดว่าอะไร
แกบอกเพื่อนแกไปแล้วงั้น
แกบอกไอจีนเหรอ
Where are you เป็นหนึ่ง ตีเขาเลยนะ
อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้า
หลอดเอาบอยอยู่ไหนหลอดเอาบอยอยู่ไหน
หลังคาหลังคาลงได้ปะ
อยู่นี่จ้า
อยู่ไหนคะ
บริษั
ไม่รู้เหมือนกัน
Sorry แซมเพื่อน
เขาบอกว่า sorry แซม
ตัวไปแซม
ไอ้เก่งมันร้าย
แกอยู่ไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไอออมอยู่ข้างล่างไอออมอยู่ข้างล่าง
ไม่รู้
หาใครไม่เจอเลยวะ
ไอออมอยู่นี่ไอออมอยู่นี่
Careful, area's hot.
มาดิ
Got movement.
พี่ขอละ
อยู่ในห้องไงผมก็มาอยู่
ไหนไหนเอาอ๋ออยู่ตรงนั้นโอเค
ไอออมตัวดีแล้ว
Was going to be one of those days.
ซิกอ่ะ
จ้าเอ๋
อ่าซิก
จ้าเอ๋
ซิก
พี่บิลลี่น่าเกลียดว่ะพี่บิลลี่โดนมากเลยจริงนะทำเสียงอะเอาเข้ามุมมาอย่าง
เสียวไหมออมเสียวไหม
อย่างใจ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เก่งไปหาพี่แน่พี่ระวังไว้
อย่างใจอะ มาดิมาดิ
คนพูดในเกมไม่ได้
มาดิ
You really got my goat there.
โคตรปั่นเลยออมหัวร้อนนะบอกเลย
เดี๋ยวพี่บิลลี่แหละชอบอย่างเงี้ยชอบไป กัดเขาไอ้นี่ว่ะ
นะอยู่นะ
เขาอยู่เนี่ยเขาตายหมดแล้วเขาอยู่ในท่อเมื่อกี้ไอ้แจ๊ดกับกับพี่เก่งใช่
นี่นี่นี่
Careful, area's hot.
ไอออมไอออมไอออม
เอาแล้วเอาพี่เอาแล้วเอาพี่
ตรงผมเลยตรงผม mark เลย กูแอร์ไตลงไม่ได้ด้วยโอเคมีคนลงแล้ว
ไอ้เขาลงใหม่เขาลงใหม่เขาลงใหม่
ลงมาแล้วลงมาแล้ว ไม่ใช่ตี้เขาเออตี้เขาเปล่าวะไม่ใช่ดิ
ตีเขาตีเขา
พี่เขาพี่เขา
ใช่เหรอไม่
หน้าพี่บิลลี่อ่ะใช่
ใช่นี่ไงหิวแต๊ดน่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
นี่ไงอยู่เคยแตกนี่ไงใช่ใช่
จะไม่ใช่ได้ไงล่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ไงเนี่ยอยู่ในห้อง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 
ฉันข่าวเลือดนะฉันข่าวเลือดฉันข่าวเลือด
อยู่ในห้อง อยู่ในห้อง โดดน้ำพี่บิลลี่ขอขอย
ฉันข่าวเลือด ออมจ๋าไปไหนจ๊ะ
ขอขอ จ้า
ยิงยิงยิง
นี่พี่บิลลี่พี่บิลลี่อยู่แถวนี้
ไม่ไหวไม่ไหว
Five squads still operational in the A O.
แอร์ไตดักไว้แล้วแอร์ไตดักไว้แล้ว
Enemy is no longer tracking you. You lost them.
โอ้ยโดนไอ้ออมสวน ไม่มีใครยิงเลยโอ้โหอุตส่าห์มัก
ดาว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 
พี่นึกว่าไอ้ออมตาย
แอร์ไตดักให้แล้ว ฉันแอร์ไตดักให้ไงฉันก็บอกอยู่
เนี่ยตรงบ้านเล็กตรงเนี้ย
ระวัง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 
โดดใส่บังเกอร์โดนไอ้มอท่าโดนเอง
พวกคุณอะผิดหมดเอ้า พี่อะดิพี่โดด
ผมกำลังจะกดใส่มันเลย
อ่ะ ไม่พี่จะไปกดตรง
ผมผมแอร์ไซด์ลง
พี่จะไม่ได้กดตรงนู้นนะ
โอเค
เนี่ยทำไมโดนตัวเองได้วะ
กดโดนนี้หรือเปล่า
น็อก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 
เพื่อนมันค้ำอยู่ซ้ายเพื่อนมันค้ำอยู่ซ้ายรอ
เนี่ยมาลงขึ้นกับพี่ดิมาลงขึ้นกับพี่แล้วมาอ้อมมันตรงเนี้ยอ้อมหลังอ่ะ
You've made it to the top ten.
ปล่อยมอท่ามาว่ะ
Shit, there they are.
โดนมอท่า
All patched up.
ค้ำหน่อยค้ำหน่อยชุบไปแซม
Three squads left in the war zone. Stay alert.
ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนมันจะดาวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังดูอยู่
ดาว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 
นี่ช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อยอีกตัวนึง
ครับพี่ครับพี่
Incoming L
แต่มันแต่พี่วางใจเข้าหมาไว้ตรงนั้นแล้วพี่เอาใจเข้าหมาไว้ไปตีนึง
Contract failed.
เหลือสามตีหกตัวนะ
Get moving to the safe zone.
สามสองหนึ่งนะโดนโดนจานเข้าหมาไปอีกแล้วนะ
มันโดนมาท่าอยู่มันโดนมาท่าอยู่
โดนจานเข้าหมาไปด้วยอีกหนึ่ง
ดาวดาวไหวหมดเอาหิงไวแต๊ดด้วย
นี่คอยอยู่ หนีไปแต้นี่หว่า
โดนมอท่ามันไว้หมดเลย เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว บายบาย
ถึงว่าปะกี้ตัวฆ่าปะกี้นึกว่าพี่ถึงแน่เลย
กระท่อมเล็กกระท่อมเล็กกระท่อมเล็ก
ตัวเดียวตัวเดียว
สวยนั่นแหละนั่นแหละตรงนี้แหละที่ยิงกับพี่เมื่อกี้สวยพี่ลี่ จับดิ
สวยกระท่อมเล็ก
อ่าใคร
ออกเกมใส่กูเฉยเฮีย
จะลง
อุตส่าห์จับ
<laughs>
เอ้ยอย่างสวยวะ แล้วแล้วปีในนี้ขึ้นไม่ได้นะคอปเตอร์ไม้ไผ่
โดนจากหอคอยแน่เลย เฮ้ยเขามาแล้วอ่ะ
We've got ten squads active in the field. Squad mates redeployed. Well done. Enemy dropping into the A O.
ไหนพี่อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยพี่บิลลี่พี่โดน ใครยิงนักหนาวะ ไม่เป็น ไรพี่พี่ทำเลย มาให้กูยิงนี่ มา
Enemy soldier incoming.
แบบดูก็ยังไม่ค่อยมีปืนอะนี่มา เออ E A B C อีก แล้วเหรอ
Friendly loadout drops on the way.
A B C โดนหลายทีแล้วนะเมื่อกี้ก็โดนที่บอก A B C
โอ้โห
กี่ตัวหมอ
จอยแม่งคอยจะหลุดไม่รู้เหมือนกันพี่ เมื่อกี้ผมค้างไง
อ๋อ
สายสายไม่ค่อยดี
Hostile U A V in the area.
อยู่ตรงไหนพี่ไปรีบบอกหน่อย
อยู่ตรงป้อมปืนอะ
อ๋อ
Kill confirmed. We've located the rest of them.
พี่จะลง บังเกอร์แต่ว่าไม่
Enemy dropping into the A O.
โดดลง มาใหม่พี่พี่โดดลงมาต้องโหลดไอ้แต๊ดไอ้แต๊ดไอ้แต๊ดหรือเปล่าไม่ใช่ แล้วแล้วเมื่อกี้บอกว่าเพื่อนมันอยู่บ้านหลังไหนนะพี่จะลงบังเออนี่นี่นี่บ้านเขียวบ้านเขียวพี่บ้านเขียวเลย บ้านเขียวตรงหน้าต่างเลยนี่นี่นี่บ้านเขียวนี่ พี่จะขึ้นไปเอานะบ้านเขียวโดดแล้ว บ้านเขียว โดดบ้าน
Marked remaining
โหบ้านเขียว
โดดตายตัวตัว
operators from that squad.
บนบังเกอร์เต็มเต็ม
โดดลงมา
Hunt them down.
เลยอ่ะเออ
ใช่มี
ใครอ่ะใครยิง
โอ้ my god เนี่ย ไอ้เวน
Hostile U A V in the area. Enemy U A V is online.
สายไม่ดีเลยเว้ย
Enemy counter U A V inbound.
ไซทำไร ตกใจหมดนี่นี่บังเกอร์บังเกอร์บังเกอร์ โอ้ยเต็มหัวเลย ไม่รู้ว่าเป็น แล้วมันอยู่ในบ้านนี้
Squad mate is redeploying.
มันอยู่ในบ้านเจ็บเจ็บเจ็บ
Well done.
ตรงข้างบ้านจะตายแล้วตรงข้างบ้านจะตายแล้ว ไม่ต้องชูจ้าไม่ต้องชู แล้วว่าไม่ต้องโชว์ โอเคสวย พี่ไปรีรอเลย
Enemy U A V overhead. Enemy U A V is online.
เฮ้ยมันยังอยู่อ่ะแต่พี่โดนมอท่าตายก่อนเฮ้ยมันชุบ แล้ว
Enemy precision airstrike. Find cover.
เนี่ยมันอยู่ ข้างบนตัวหนึ่งเนี่ยตรงบ้านเนี้ยมันโดดลงแล้ว
Enemy soldier incoming.
ระวังพี่
Your squad mate's back on station. Good work.
ไอ้ตี้เดิมเลยนี่หว่าเนี่ย
Get your squad to the safe zone.
นี่นี่มัน อยู่บ้านหลังนี้ตัวนึงนี่มาเอามาหน่อยนี่
Leave no one behind.
ใจเย็นนะ
ใช่ไหม ระวังมันจะยิงหัวนะไอตัวเนี้ยมันจะยิงหัวหลายทีละเอามันมันลงมาตรงนี้ละ
Hostile U A V in the area.
ไปลงไม่ได้เลยตรงนี้
โอ้ยิงติดแต่เหล็ก
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
เดี๋ยวพี่ซื้ออันนี้ให้อยู่ให้
Get hunting.
เอาพี่ไม่มีเงินเหรอ วะ
twenty-five are still active in the A O.
เฮ้ยหลังคาบ้านแดงพี่หรอ
ใช่หลังคาบ้าน แดงแต่พี่เอา
Your squad mate is redeploying.
ลงไม่ได้ว่าใครลงหลุมไหมนะ
Well done.
ปืนก็ไม่มีเสือกวิ่งมาเห็นเงินตัวเองต้องเยอะเปล่าไม่มีเงิน โอเค
Oh my god man
เนาะหนูชุบได้ปะ
ชุบได้นะชุบจากในข้างในอ่ะใช่
Resurgence is deactive. This is the end game.
พี่ไม่มีปืนหรอกนะเนี่ย
เอา มีสโมกปะ
Enemy dropping into the A O.
หนูมา
All stations, a jailbreak is active.
ทำไมปืนที่บ้านนี้ เอ้ยมันอยู่ข้างบนบ้านเขียวเต็มเลย
ใช่
นี่ไงฉันมาแล้ว
แอร์ไซด์ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมาแล้วมา
แป๊บนึงกำลังอ้อมอยู่ ผมลงมาตรงร้านค้าดิ
Eyes up, this sector's hot. Enemy movement. Assault rifle here.
โอ้ผมกดใช้กล่องใช้อะไรไม่ได้เซ็งว่ะ
Jailbreak is active. Watch the sky.
ต้องใส่บั๊ก
Your squad's in the safe zone. Enemies are dropping into the area.
แกอยู่ข้าง ล่างเหรอ
Watch the skies.
โดนโดนตาย
ตายตาย
ตายอีเมส <laughs> อีเมสพี่บิลลี่พี่บิลลี่เอาเป้ากล่อง พี่บิลลี่เอาปะนี่พี่บิลลี่ไปเอาไป แต่ได้ออเฟิร์สเดี๋ยวพี่ไป เดี๋ยวพี่ไปชุบแทมข้างบน โอ้ชุบแทมข้างบนไม่ได้แล้วว่ะ ต้องไปร้านค้าเอ้ยมาแล้วมาแล้วอยู่ตรงนี้เต็มเลยช่วยหน่อยอยู่ตรงพี่เต็มเลยสองตัวสองตัวเร็วสองตัวสองตัว
เรียนเดอร์ กำลังเข้าไปกำลังมาช่วย
โดนมันโดนมันโดนจากข้าวหมา แล้วอีกตัวหนึ่งกำลังจะตาย อีกตัวหนึ่งกำลังจะตาย เฮ้ยพี่โทนี่ขอโอ้โหนึกว่า
ไม่ใช่พี่กึ่งไม่ใช่พี่กึ่ง
เออไม่ใช่นึกว่าถึงไม่ใช่ไม่ใช่
ไปซุปไปแซมไปแซมนะวิ่ง
เดี๋ยวไปซื้อแทนก่อน
ทะลุไปเลยวิ่งทะลุไปเลย
พี่ไปซื้ออยู่
โอ้โหที่ยิงไม่โดนผมนี่แหละ มันอยู่ข้างบน
Head to the safe zone. Gas is moving.
พี่พี่เอานี้ไปดินี่นี่นี่จุ่มมงจุ่มมง ผมผมกดใช้จุ่มมงไม่ได้กดใช้ของไม่ได้
พี่บิลลี่พี่อยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำให้ เฮ้ยมันตายเลยนี่หว่า
เห็นตี้อ่ะจะบ้าเหรอทำไมเล็กจังวะเอาแซมไตก็เหรอ
ไอแซมตาย
พี่ต้องเข้าไปชุบอีกอะดิ
ใจเย็นใจเย็นวงช่วยไม่ได้แล้ว
ไงพี่บิลลี่พี่บิลลี่
Nine left. Keep the pressure on. Five squads still operational in the A
แป๊บนึงนะ
ฉันจะรอดไหมเนี่ย
O.
วงออกขวา
แซมรอแป๊บ
Advise you head to the safe zone.
อยู่ข้างบนอยู่ป้อม ปืนอุ้ย
You've got a lot of ground to cover.
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเห็นละเห็นแล้วนี่ไงนี่นี่อยู่นี่พี่
อะไรวะ เออตรงหน้าบันได
ตัวเดียว
ไม่รู้สไนอ่ะ
กับพี่เห็นตัวเดียวในเมื่อกี้แต่ว่ามันไม่เอาแสดงว่า
บนหัวบนหัวบนหัวพี่บิลลี่เลย
ก็กลัวเฮ้ยข้างหลังแล้วหนูหนูข้างหลัง
โอ้โห
แกข้างหลัง
Three squads left in the war zone. Stay alert.
โอ้จริง
Only four left.
ไอ้โจ๊กเกอร์
ไปแล้วพี่บิลลี่เดี๋ยวพี่กำลังจะไป เธอเนี่ยวิ่งตามพี่บิลลี่มาอยู่เนี่ย พี่พี่บิลลี่สามสอง สามสอง โอ้โหแล้วเราก็ไม่ยอมยิงก่อนอ่ะโอ้ยเชี่ยวอะไรอ่ะโดนใครอ่ะเอาใครทำอะไรอ่ะ
Be advised, resurgence is no longer active.
มาแล้วพี่บิล ลี่สามตัว
This is for keeps.
โอ๊ยจานเข้าหมาไปแล้วหนึ่งบรรดาจานเข้าหมาหนึ่งพี่บิลลี่ มันล้นจานเข้าหมาหนึ่งเออนั่นแหละตรงนั้นแหละล้นจานเข้าหมาหนึ่ง ตรงนั้นอ่ะไม่ต้องกลัวหรอกมันไม่มีชุบมันไม่มีชุบ
Less than five were still standing.
เออ
Next time we'll take that victory.
เดี๋ยว โอ้ วงใหม่
อืม